สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ FC มาชม การเรียงตะไคร้ของทีมงานอ้วนมาลีของน้องหนึ่ง การลงตะไคร้ เรียงตะไคร้แบบมืออาชีพนะครับ ตะไคร้เกษตรสวยๆหัวใหญ่ๆ หนึ่งนี้แถวในด้วยก็ได้นะ สองแถวเลย มันจะ ได้พยุงกัน
คู่เดียวกัน
ตะไคร้เกษตรสวยๆคัดเกรดส่งนอก ไว้ ต้อนรับ บริการคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาขายกันทุกวันนะครับ ร้านอ้วนมาลี 24 ชั่วโมงครับ ทั้งวันทั้งคืน มีสินค้าไว้คอย บริการไว้ต้อนรับลูกค้า 24 ชั่วโมง ตะไคร้เกษตรสวยๆ ข่าอ่อนสวยๆ ร้านอ้วนมาลีครับ ยินดีต้อนรับ และให้บริการ จำหน่ายข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลูกมะกรูด ขมิ้น ข่าแก่ หัวไพร ใบเตย อันนี้จะเป็นข่าอ่อนครับ ข่าอ่อนสวยๆหน่อแดงๆ ไว้ต้มยำ ต้มข่าไก่ ต้มยำหัวปลา ต้มยำกุ้ง อันนี้เป็นตะไคร้ ตะไคร้เกษตรสวยๆขายปลีก โลละ25 บาท เป็นข่าอ่อน ต้มข่าไก่ ต้มยำกุ้ง นี่ข่าอ่อนกิโลละ40 บาท อันนี้เป็นกระชาย โสมไทย โสมไทยก็ต้องกระชายเลย อันนี้จะเป็นลูกมะกรูด บดพริกแกง ทำยาได้บดพริกแกงได้ ทำน้ำยาล้างจานน้ำยาสระผมได้อันนี้เป็นขมิ้นบดพริกแกง อันนี้เป็นขิง ทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ ต้มน้ำขิงทำขนมได้ ผัดขิงทำกับข้าวได้ ผัดขิงเครื่องในไก่ นี่จะเป็นข่าแก่ใหญ่ข่าแก่เหลือง ต้มยำได้แกงได้ทำก๋วยเตี๋ยวได้ต้มพะโล้ได้อะไรได้ เป็นสมุนไพรเครื่องเทศ ที่จะต้องใช้ประจำวันของครัวไทยนะครับครัวคนไทยเรา ก็จะมี สมุนไพรพวกนี้ ไว้ ติดครัวตลอดติดตู้เย็นตลอด นี่จะเป็นใบมะกรูดสวยๆสดๆสดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวัน อันนี้จะเป็นชุดต้มยำ แม่ค้ารถเล่ แม่ค้ารถพุ่มพวงมาลำ เอาไปขายปลีกตามหมู่บ้านตามร้านค้าหรือตาม ถนนหนทางต่างจังหวัด โดยรอบ จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการกรุงเทพ อยุธยา สระบุรีลพบุรีใกล้เคียง แม้กระทั่งสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐม ก็มาจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่ตลาดไทนี้ อันนี้จะเป็นกระชาย กระชายกอสวยๆ อันนี้จะเป็นขิง ถุงละ10 โลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขิงเหมือนกัน ขิงแก่ อันนี้จะเป็นใบเตยใบเตยหอมๆ ต้มก็ต้มได้ไปพันไก่ทอดได้ ทำขนมได้แล้วช่องใบเตย นี่จะเป็นขมิ้น ขมิ้นชันบดพริกแกง ขมิ้นสีสวยๆ อันนี้เป็นหัวไพรครับ หัวไพรนี่ก็ทำยาทำลูกประคบ ถ้าคนโบราณเขาก็ จะไปแขวนไว้ตามบ้าน ไว้กันขุนใสกันพูดผีอะไรเวลาคนผู้หญิงคลอดลูกใหม่ๆก็จะใช้หัวไพร ก็จะมีสรรพคุณทางยาสูงมากนะหัวไพร นี่จะเป็นขมิ้นบดพริกแกงสวยๆเยอะมากครับเป็นตัน อันนี้จะเป็นข่าแกใหญ่ข่าแกเหลืองสังเกตดูเขาจะเหลืองนะครับ ข่าแกใหญ่ข่าแกเหลือง มาจากใต้ครับ มาจากทาง นราธิวาส ยะลานราธิวาสตรงนี้จะปลูกกันเยอะข่าเหลือง รสชาติเขาจะหอม สีเขาจะเหลือง แล้วเขาจะแข็งมาก ถ้าทางเยาวราชเขาจะชอบมากเลยเขาไปขูดเหมือนขูดมะพร้าวเลยนะเข้าเครื่อง แล้วก็ขายกันเป็นขีด รู้สึกว่าจะประมาณขีด แล้วประมาณ10 กว่าบาทหรือ20 บาท ที่เยาวราชเอาทีเป็นตันนะ ส่งเยาวราชทีเป็นตัน วันนี้ก็เอานะครับ สั่งมา600 โล อันนี้จะเป็นตะไคร้สวยๆตะไคร้เกษตรสวยๆ ตะไคร้เกษตรก็อยู่ในคลองปทุมธานีเราเนี่ยครับ จังหวัดปทุมธานีนะปลูกกันตั้งแต่ คลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลอง5คลอง6คลอง7คลอง8คลอง9คลอง10คลอง11คลอง12คลอง13คลองระพีพัฒน์อะไรนะ ไปทางสระบุรีนะปลูกกันเยอะมากตะไคร้ สวนใหญ่ครับมีเป็น100 ไร่ ตะไคร้ราคาดีครับปีนี้ ดีตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้ว ยาวลากยาวมายันปีนี้เลย สินค้าราคาดีคนสวนก็ลืมตาอ้าปากได้ อันนี้จะเป็นน้ำดื่มบริการฟรีนะครับ ไว้บริการ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่มาอุดหนุนที่ร้านก็น้ำดื่มฟรี ไว้ให้ลูกน้องทานได้นะแล้วก็ตัวเราก็ทานได้ โอ้โหสวยมากหนึ่ง ฝีมือ มีการเทคนิคการเรียงตะไคร้ ถ้าเรียงแบบนี้ก็ อยู่ไปเถอะ ทั้งวันน่ะ ไม่มีการล้ม แน่นตึบ สวยกริบ นี่ตุนนี่ ดู เขากลับมาแล้ว น้องหนึ่ง เอา จะให้เป็นมือหนึ่งของตลาดไท เอาเรื่องจริง อันเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยนู้นน่ะคนนู้นน่ะผัวไอ้นิดอ่ะร้านป้าแดงอ่ะ คนนั้นละเรียงตะไคร้เก่งเก่งที่สุดสวยที่สุด แต่ตอนนี้ ผมว่า น้องหนึ่งนี่ ถ้าแข่งกันนะ ผมว่าสู้หนึ่งไม่ได้ละหนึ่งสวยกว่า
รักเฮียอ้วนแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ได้
มันสวยจริง สวยแล้วก็ว่าสวยแล้วแบบนี้เรียงมืออยู่ทั้งวันไม่ต้องกลัวล้มเลยถ้าขายไปเรื่อยๆ
ไม่ขายโม
สวยมากหนึ่งสุดยอดโอ้โหถูกใจจริงๆ
ไม่ขายโมโกะ
เออแน่นอน
ขายโมโกะหรือไม่ของ
ถูกใจ
ไม่รู้ขายโมโกะ
เออถูกใจ
ผมไม่รู้
ถ้าอยู่กับก๊อตตอนเช้านี่สบายก๊อตเลย
เออใช่
ก๊อตช่วยเบาแรงก๊อต
อืมใช่
อันนี้ผมไม่รู้แล้วขายโมโกะแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่าน ต่อสู้กันไปนะครับ สู้กันไปด้วยกัน ไปถึงฝั่งฝัน ก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ